สวัสดีค่ะ นั่งลงค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับวิชาภาษาไทยกัน เมื่อกี้หัวหน้าห้องบอกความเคารพแล้วน่ารักมาก วันนี้เช้าวันอะไรคะ เช้าวันศุกร์ทุกคนยิ้ม ยิ้ม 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 อากาศดีเราต้องยิ้ม เช้านี้เราต้องมาร้องเพลงทำให้ร่างกายอบอุ่นทำให้สมองของเราพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ไหนหัว ไหนไหล่ ไหนหู ไหนตา ทุกคนยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนหลังเก้าอี้เลยลูก ยืนหลังเก้าอี้เลยลูก พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้ว หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทั้งสิ้นมัวจะยิ้มอะไรกันเราจงปรบมือพลัน นักเรียนช่วยครูร้องด้วยได้ไหมคะ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือกัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือกัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทั้งสิ้นมัวจะยิ้มอะไรกันเราจงปรบมือกัน ยืดแขนข้างซ้ายออกไปกำเอาไว้ใส่เอวแรงๆยืดแขนข้างขวาออกไปกำเอาไว้ใส่เอวแรงๆแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำเอาไว้ใส่เอวแรงๆกำเอาไว้ใส่เอวแรงๆยืดแขนทั้งสองออกไปกำเอาไว้ใส่เอวแรงๆยืดแขนทั้งสองออกไปกำเอาไว้ใส่เอวแรงๆแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำเอาไว้ใส่เอวแรงๆกำเอาไว้ใส่เอวแรงๆ ทุกคนยิ้มแล้ว คุณครูก็ มีเซอร์ไพรส์นักเรียนรู้ไหม นักเรียนรู้ไหมคะว่าในโต๊ะของนักเรียนคุณครูได้ใส่อะไรเข้าไป ในโต๊ะของเรา ใครเห็นแล้ว เห็นแล้วเหรอคะ ถ้าใครเห็นแล้วเอาพยัญชนะของตัวเองออกมา พร้อม ทุกคนเห็นพยัญชนะของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ เห็นพยัญชนะของตัวเองแล้ว ตอนนี้สระเสียงยาวเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ อ้าวตัวกออยู่ไหนตัวกออยู่ไหน อยู่ ตัวปอสบายดีหรือไร อ่ะสบายดีตัวฟออยู่ไหนตัวฟออยู่ไหน อยู่ ตัวฟอสบายดีหรือไร สบายดีนี่สระอะไรนี่สระอะไร ตอบพร้อมกันนี่สระอะไรคะ ปออา ฟออาฟา ฟาฟาฟา อ่ะฟาฟาฟา ตัวรออยู่ไหนตัวรออยู่ไหน อยู่นี่ตัวรอสบายดีหรือไร อ่ะสบายดีนี่สระอะไรนี่สระอะไร เอามารวมกันอ่านอย่างไรเอามารวมกันอ่านอย่างไร รอแอแร รอแอแรอะแรแรแร แรแรแร ให้ตัวเองดังๆหากว่าเรากำลังสบายสุขปอดังๆหากว่าเรากำลังสบายสุขปอดังๆหากว่าเรากำลังมีสุขเราต้องทุกข์ใดๆทั้งสิ้นกลัวกังวลอะไรกันเราสุขปอดังๆวันนี้คุณครูสอนสระเสียงยาวเมื่อกี้เราได้ ทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างแล้วเมื่อสระ กับพยัญชนะมารวมกันจะได้เป็นคำเดี๋ยววันนี้ครูมีกิจกรรมให้พวกเราได้เล่นวันนี้มีสื่อคุณครูจะให้คนเก่งออกมาดูออกมานำให้เพื่อนๆดู อันนี้เราเรียกว่าไม้บรรทัดสระ โอเคไหมคะ ก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราจะต้องช่วยกัน พวกเราจะต้องช่วยกัน นะคะคุณครูมีไม้บรรทัดสระยักษ์ ไม้บรรทัดสระยักษ์เนี่ยเราจะช่วยกันให้พวกเราเนี่ย ฝึกอ่านผสมคำกันพร้อมไหมลูก พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วคุณครูก็ขอตัวแทนคุณครูขอทีละแถวไหมหรือว่า อย่างนี้เอานักเรียนที่นักเรียนพร้อมคนไหนมีจิตอาสาวันนี้คุณครูมีไม้บรรทัดสระยักษ์ คุณครูขอคนเก่งหน่อยค่ะ เอาแต่ละแถว เอาแถวนี้ใครคะ อินอาร์มเอาปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่ะแถวนี้ก่อนแถวอื่นพร้อมนะเดี๋ยวแถวอื่นพร้อมอ้าวลูกเลือกเลยค่ะลูกจะเอา ไม้ไหนเอาเลือกเลยค่ะ ลูกเลือกสระอันไหนสระเสียงยาว ลูกใส่เลยค่ะหันหน้าไปหาเพื่อนด้วยหันหน้าไปหาเพื่อน หันหน้าไปหาเพื่อนค่ะ คนอื่นพร้อมไหมคะ คำที่เพื่อนออกมาอ่านให้เราฟังประเดี๋ยวลูกจะต้องไปเขียนใน ต้นสับปะรด อ้าวอินอาร์มหันมานะคะไปหาเพื่อนเอาอ่านตามลูกอ่านให้เพื่อนฟังก่อนคำที่หนึ่งอ่านว่า เอาเพื่อนอ่านตามลูก อ้าวอันที่สองคำที่สองเลื่อนเลยค่ะเลื่อนเลื่อนค่ะ ต่อไปคำที่สามค่ะเลื่อนเลยค่ะ คำที่เอาเลื่อนเลื่อนค่ะ ต่อไป ต่อไป ปรบมือให้เพื่อนค่ะ ต่อไป เอาแถวไหนอีกคะเอาไหนคุณครูขอคนเก่งก่อนเพราะว่าทุกคนจะต้องออกมาอ่านทุกคนนะคะต้องออกมาอ่านทุกคนคุณครูมีคำให้เลือกมีสระให้เลือกทุกคนวิสมีค่ะวิสมี เอาเชิญค่ะเอานี้ให้เลือกสระเสียงยาวมาเอาเลือกดีอักษรไหนดี เอาเลือกเองค่ะเลือกเองค่ะเลือกเอง เลือกสีส้มจะเป็นอักษรกลางเอาเลือกสระอะไรดีคะ สระอะไรดีคะ สระอะไรเอ่ยให้เพื่อนดูก่อนสระอะไรคะ สระอะไรคะ สระอะไรคะ อ้าวใส่เลยค่ะ หนึ่งสองสาม ให้เพื่อนดูด้วยลูก เลื่อนลงค่ะ เอา ปรบมือให้เพื่อนดังๆค่ะ ทุกคนจะต้องออกมาอ่านนะคะคุณครูให้ทุกคนมาเลือกนะคะทุกคนลูกจะเขินอายยังไงลูกต้องออกมาอ่านไม่เป็นไรผิดถูกไม่เป็นไรเราถือว่าเรามาเรียนรู้กันต่อไปคนที่เท่าไหร่ คนที่เท่าไหร่คะ เอาเชิญค่ะเร็วๆเร็วเดี๋ยวเราจะอ่านแบบนี้ไปจนถึงคนสุดท้ายของห้อง โอเคไหมคะ เลือกเลยสระอะไรดีคะสระอะไรดีคะ สระอะไรดีคะ ใส่ค่ะใส่ค่ะเอาถามเพื่อนก่อนสระอะไรคะสระอะไรคะ สระอะไรคะ สระอีอยู่ในสระอีอยู่ในใส่เร็วเร็ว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 คำที่หนึ่ง อ่านตามค่ะ คำที่สอง เก่งจังเลยปรบมือตัวเองดังๆค่ะ เอาต่อไป คนสุดท้าย <laughs> เอาต่อไปขอผู้ชายบ้างสิครับ ลูกจะต้องออกทุกคนนะคะลูกจะต้องออกทุกคน คุณครูให้ลูกออกมาทุกคน ทุกคนจะต้องออกมาอ่านแล้วก็ออกมาเลือกคำและพยัญชนะเลือกสระทุกคนเชิญค่ะขอผู้ชายด้วยค่ะขอผู้อ้าวเก่งมากปรบมืออ้าว ซีนาดีนสุดหล่อซีนาดีนสุดหล่อเลือกเลยครับเลือกเลยครับจะเอาโอเคเลือกแล้วเลือกสระได้ครับ สระอะไรดีสระอะไรดี ให้เพื่อนดูก่อนครับเป็นสระอะไรเอาไม่เอาอันนี้เปลี่ยนไม่เอาเปลี่ยนเอาเลือกเอาชอบอันไหน เอาชอบอันไหนอ๋อชอบมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ถามเพื่อนก่อนสระอะไรลูกสระอะไรมิกกี้เมาส์ให้เพื่อนดูก่อนสระอะไรคะ สระอะไรคะ คุณครูไม่ได้ยินคุณครูไม่ได้ยินสระ สระ อ้าวคำที่หนึ่งพร้อม คำที่หนึ่งพร้อมคุณครูช่วยคุณครูช่วย คุณครูช่วยทางนี้ลูกทางนี้ค่ะคุณครูช่วยคำที่หนึ่ง อ่า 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 ปรบมือให้เพื่อนดังๆค่ะ ทีนี้เห็นไหมเกมไม้บรรทัดสระยักษ์นักเรียนชอบไหมคะลูก ใช่ชอบแบบไหนชอบยังไงนักเรียนได้มาผสมสระกันใช่ไหมคะเด็กใครชอบยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ Satu dua tiga empat lima enam tujuh 8 9 10 8 9 10 เอาหัวเราะ5 ครั้ง หัวเรา 5 ครั้ง เราได้ออกมาอ่านทุกคนแล้วฉะนั้นต่อไปนะคุณครูจะมี แผนผังสับปะรด แผนผังสับปะรดโอเค อ่ะวันนี้คุณครูครูซูสายชิวอ่ะปรบมือดังๆหน้าเหมือนกันไหม ใครสวยกว่า แล้วคนนี้ล่ะ วันนี้ครูซูสายชิวจะมีเกมกิจกรรมให้พวกเราได้เล่นกัน วันนี้นะคะ คนเก่งทั้งห้องวันนี้นะจากที่เราได้เรียนรู้การอ่านคำแล้วก็การสะกดคำในไม้บรรทัดสระยักษ์ไปแล้วตอนนี้ถึงเวลาของนักเรียนทุกคนที่จะต้องออกมาเขียนคำ มีสระอาสระอีสระอูสระเอ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะอ่ะพร้อม พร้อมไหนใครอยากจะออกมาเร็ว พร้อม1 2 3 4 1 2 3 4มาหยิบสีมาหยิบสีออกมาเขียนให้เสร็จกันออกมาเขียนให้เสร็จกันไม่ต้องวิ่งใครออกมาเขียนออกมาเร็วเร็วคนเก่งทุกคน1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6จะหมดเวลาอีกแล้วสนุกไหมคะ ชอบไหมคะ อ้าวไหนใครชอบยกมือขึ้นค่ะ ชอบแล้วสนุกแล้วนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเอามือลงค่ะอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะแล้วก็กลับไปฝึกอ่านแล้วก็คัดลายมือคำสระเสียงยาว R E U A ลงในหนังสืออะไรคะนี้ตอบดังๆค่ะ ไม่ได้ยินค่ะหนังสืออะไร ยิ้มสมัยวันยิ้มยิ้มอ่ะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงภาษาไทยครูไว้เท่านี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เอาหัวหน้าชั้นบอกค่ะ ขอบ โอเคสวัสดีค่ะ